สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมในเกม Crystal of Atlan นะครับเป็นเกมมือถือที่ผมอยากลองเล่นมานานแล้วจนล่าสุดทางเกมก็ได้มีการประกาศ collab ออกมาว่าจะมีการ collab กับอนิเมะเรื่อง One Punch Man นะซึ่งมันก็ทำให้ผมเนี่ยยิ่งตื่นเต้นกับตัวเกมเข้าไปอีกนะครับเพราะจากที่ได้ไปดูตัวอย่างที่ตัวเกมปล่อยออกมาเนี่ยในวิดีโอ collab นะครับเราก็จะได้เห็นบอสวายร้ายสุดเท่ของเรื่องอย่างเจ้าโบลอสนะครับซึ่งไม่รู้ว่าเข้ามาในเกมนี้เนี่ยจะเข้ามาเป็นตัวละครให้ผู้เล่นได้เล่น หรือว่าจะเข้ามาเป็นบอสให้ตัวละครผู้เล่นเนี่ยไปลุมตีนะ แล้วก็จะมีตัวละครอย่างไซตามะนะครับที่มาโผล่สู้กันในตัวอย่าง ซึ่งในตอนจบของตัวอย่างเนี่ยเราก็จะได้เห็นเป็นตัวละครชัตสึมากินะครับออกมาตรงมุมวิดีโอด้วยนั่นเองนะ ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวละครจาก One Punch Man ที่จะเข้ามา collab ในเกมนี้จะมีตัวไหนบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆผมคิดว่าน่าจะมีโบลอสไม่มาเป็นตัวละครให้เราเล่นก็น่าจะเป็นบอสให้เราเข้าไปตบกันนะ ส่วนทัตสึมากิน่าจะมาเป็น skin หรือไม่ก็ตัวละครนะ ส่วนไซตามะผมไม่แน่ใจว่าทางเกมเขาจะเอาเข้ามาให้เล่นได้หรือเปล่า เพราะเกมส่วนใหญ่เวลาที่มีตัวละครเกี่ยวกับไซตามะเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีให้เราเล่นกันนะครับ ถ้าจะมาก็จะมาแบบเหมือนกับเกม One Punch Man ใน Steam อะครับ ที่ให้เราต้องเล่นถ่วงเวลารอไซตามะมาปิดฉากนะ เพราะไซตามะเป็นตัวละครที่ไร้เทียมทานตรงนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเกมนี้เขาจะมีไซตามะมาให้เราไหมหรือไม่ก็จะมีเพียงแค่พวกตัวละครฮีโร่ทัตสึมากิฟูบุกิเจนอสอะไรพวกนี้ ส่วนถ้าใครที่ต้องการเติมเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นเติมตอนนี้หรือเติมรอ collab อนิเมะ One Punch Man เนี่ยผมก็ต้องขอแนะนำให้เติมผ่าน RazerGold นะครับ เพราะว่าการเติมเกม Crystal of Atlan ผ่าน RazerGold เนี่ยเราจะได้รับโบนัสโกกลับมา 10%เมื่อเราเติมขั้นต่ำถึง 300 เพชรหรือว่า 300 โอพอสในเกมนะครับเราก็จะได้รับโบนัสคืน 10%แล้วก็จะได้รับ item code ในการเอาไว้กรอกด้วยส่วนวิธีการเติมเกมนี้ผ่าน Razer Gold เนี่ยขั้นตอนแรกนะครับผมให้เรามาที่เว็บเติมเงินของตัวเกมก่อนเลยเดี๋ยวเว็บเติมเงินผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับให้เรามาดูที่คำว่า Player ID ให้เรามาทำการคัดลอก Player ID ของตัวละครที่เราเล่นอยู่นะครับวิธีการดู Player ID เนี่ยก็ให้เรากดไปที่โปรไฟล์ของตัวละครเรา แล้วก็ให้ดูด้านบนตรงโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ ID นะให้เราทำการคัดลอกมาพอคัดลอกเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรามาทำการกรอกที่ตรง Player ID แล้วกด Confirm ไปได้เลยพอเรากด Confirm ไปแล้วนะครับก็จะมีการบอกเซิร์ฟเวอร์ของตัวละครเราแล้วก็บอกชื่อตัวละครเรานะครับก็แนะนำว่าให้ดูให้ดีก่อนละกันเผลอๆเราอาจจะคัดลอกมาผิดหรือว่าจำมาผิดนะครับก็ลองตรวจสอบตรงนี้ด้วยละกันว่ามันตรงกับเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นไหมชื่อตัวละครเนี่ยตรงไหมพอตรวจสอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เลื่อนมาที่ด้านล่าง ตรงการจ่ายเงินตรงนี้ก็ให้เราทำการเลือกที่ Razer Gold แล้วก็เลือกแพ็คในการเติมเงินได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมก็แนะนำว่าให้เติมขั้นต่ำอย่างน้อย 300 เพชรละกันนะครับ เพื่อที่เราจะได้รับโบนัสคืน 10%แล้วก็ได้รับ item code ในเกมด้วยก็ให้เราเลือกแพ็คที่เราต้องการจะเติม หลังจากนั้นนะครับผมก็กดเติมเงินได้เลยนะครับ กดเข้าไปนะ ตัวเกมก็จะเด้งมาที่หน้า Confirm Order นะครับ ก็ให้เราเช็คให้ชัวร์อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมว่า ID มันถูกต้องไหมนะครับผมการเติมเงินเลือก Razer Gold แล้วหรือยัง แล้วแพ็คเนี่ยตรงตามที่เราเลือกหรือยังนะครับ ถ้ามันตรงแล้วนะครับผมก็ให้เราทำการกดซื้อต่อได้เลยนะ ทีนี้พอเรากดดำเนินการต่อมาแล้วนะครับ ตัวเว็บเนี่ยก็จะเด้งมาที่หน้าของ Razer Gold นะครับก็ให้เราเนี่ยทำการล็อกอินบัญชี Razer Gold ของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมแล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลย พอเราเติมผ่านหน้าเว็บไซต์ไปแล้วนะครับ ของรางวัลเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่ตัวเกมให้เราแบบนี้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมนำโค้ดที่เราได้รับมานะครับผมไปกรอกเพื่อรับของรางวัลด้วยนะครับ วิธีในการกรอกโค้ดของเกมนี้เนี่ยก็ให้เรากด ESC นะครับผมเปิดเมนูตั้งค่าขึ้นมานะครับไปที่คำว่าอื่นๆนะ แล้วก็ไปที่คำว่าแลกรางวัลนะครับ แล้วก็นำโค้ดนะครับผมมาใส่ แล้วก็กดแลกได้เลยนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่เราได้รับมาจากโค้ดนะครับผมก็จะเป็นของตามนี้เลยนะ ทีนี้ต่อไปก็มาดูความรู้สึกของผมหลังจากที่ได้ลองเล่นเกมนี้จนไปถึงเลเวล 25 นั่นเองนะครับเผื่อว่าใครที่ไม่เคยลองเล่นเกมนี้มาก่อน แล้วอยากมาลองเล่นดูนะครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ หลังจากที่ได้ลองเล่นเกมนี้ไปสักพักนะครับก็เกมนี้เนี่ยตอนที่เราเข้าเกมมานะครับตัวเกมเขาจะมีให้เรานะครับผมเลือกอาชีพได้ทั้งหมด 5 อาชีพด้วยกัน ก็จะมีอาชีพที่ใช้ดาบนะครับผมเป็นนักดาบนะ มีอาชีพที่ใช้ปืนนะครับผมก็จะเป็นสาวน้อยสุดน่ารักคนนี้ อันนี้เป็นอาชีพที่จะเป็นนักเวทนะครับก็ skill อลังการมากๆ แล้วก็จะมีสาวน้อยใช้เคียวคนนี้นะครับตัวนี้ก็เล่นมันมากๆเหมือนกันนะ ส่วนที่ผมเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครใช้หมัดตัวนี้เลยนะครับเป็น fighter เรื่องแรกที่ทำให้ผมว้าวในการเล่นเกมนี้ก็น่าจะเป็นเรื่อง skill ที่มีให้กดเยอะมากๆเลยนะครับด้วยความที่ผมเป็นผู้เล่นเกนชินแล้วก็ผู้เล่นเกม Wuthering Waves skill ของเกม Wuthering Waves แล้วก็เกนชินเนี่ยมันจะกดได้เป็นแค่ 2-3 ปุ่มเท่านั้นนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยจะสามารถกดได้ถึง 5 skill เลยนะ แต่มันก็ไม่ได้มีเพียงแค่ 5 skill นะครับยกตัวอย่างเช่น skill ที่ 1 ของตัวละครนี้ของผมเนี่ยมันจะสามารถกดได้ถึง 2 รอบเลยนั่นเองนะครับและหลายๆ skill ของเกมนี้มันจะกดย้ำได้ 2 รอบนั่นเองนะ ซึ่ง skill ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ใช่ skill ทั้งหมดที่ตัวละครผมมีนะครับเพราะตัวละครของเกมนี้มันจะสามารถปลดล็อก skill ใหม่ๆได้ทุกเลเวล 5 นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าต่าง skill ของตัวละครในเกมนี้นะครับ ก็จะปลดล็อกเวล 1 เวล 5 เวล 10 เวล 15 เวล 20 25 30 35 40 45 50 55 แล้วก็ 60 นะครับ คือพูดง่ายๆทุกครั้งที่เราอัพเลเวลครบ 5 เลเวลเนี่ย มันก็จะมี skill ใหม่ๆ ปลดล็อกมาให้เรานั่นเองนะครับ ซึ่ง skill พวกนี้เราก็สามารถมาดูคำอธิบายต่างๆ ได้ก่อนนั่นเองนะครับผมส่วนการติดตั้ง skill ของเกมนี้ เราก็สามารถมากำหนดค่าได้ที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่า skill 1 2 3 4เนี่ยมันจะสามารถใส่ skill อีกขั้นหนึ่งหรือว่าขั้นที่ 2 เข้าไปได้ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งจะปลดล็อก skill ขั้นที่ 2 ได้สูงสุดนะครับผมที่เลเวล 30สำหรับ skill ธรรมดานะ ส่วน skill ปลุกพลังของ ulti ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะต้องเล่นไปอีกสักพัก มันถึงจะสามารถปลดได้ และเกมนี้เนี่ยพอเราเล่นมาถึงเลเวล 15 มันจะสามารถเลือกคลาสย่อยหรือว่าคลาสรองได้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีคลาสที่ผมเล่นอยู่นะครับที่จะเป็นการใช้พวกนกกระเรียนใช้เสือเป็นธาตุไฟต่างๆ ในการโจมตีนะ ส่วนอีกสายหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสายที่มีชื่อว่า Star Breaker อันนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้เลือกสายนี้มา เพราะผมถูกใจสายด้านบนมากกว่านะครับ แต่ว่า skill ของทั้งสองสายที่เราจะเลือกได้เนี่ยมันอลังการพอๆกันเลยนะครับซึ่งตัวเกมมันก็จะมีให้เราเนี่ยทดลองตอนที่เราทำการเลือกเปลี่ยนสายอยู่ในตอนนั้นเลยนะครับสามารถทดลองได้ทุก skill เลยแต่ผมถูกใจสายนี้มากกว่าผมก็เลยเลือกมาเป็นสายนี้และอีกหนึ่งข้อดีของเกมนี้ที่ผมชอบมากๆเลยก็คือ skill มันจะสามารถกดค้างเพื่อลากทิศทางได้ระหว่างที่เราเดินอยู่นะซึ่งตรงนี้ตอนแรกผมมองว่ามันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับแต่ว่าตอนที่เราไปสู้กับบอสแล้วเราวิ่งหลบบอสอยู่เนี่ยเราสามารถทำการวิ่งหลบไปแล้วก็กด skill ลากค้างเอาไว้ได้เลยนะครับเวลาที่บอสมันโจมตีมาแล้วเราก็จะสามารถกด skill สวนไปได้แบบนี้เลยนั่นเองนะซึ่งถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะครับตอนแรกผมก็มองไม่เห็นประโยชน์นะแต่พอรู้ว่าเราสามารถใช้ในการหลบ skill บอสแล้วก็หันกลับไปสวนได้แบบนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นหนึ่งข้อดีของเกมนี้เลยนะครับที่ผมชอบมากๆตอนนี้และอีกหนึ่งข้อดีที่ผมได้เล่นมาจนถึงเลเวล25 ก็น่าจะเป็นในส่วนของบอสของเกมนี้นะครับที่บอสแต่ละตัวเนี่ยออกแบบมาสู้ได้สนุกมากๆเลยนะครับแต่ละตัวก็จะมี skill มีรูปแบบการโจมตีที่แตกต่างกันออกไปมันไม่ใช่บอสโง่ๆที่เราไปยืนใส่ skill โง่ๆแล้วมันก็ตายครับพูดง่ายๆนะถ้าเราไปยืนแลกกับมันโดยที่ไม่หลบหรือว่าไม่หาจังหวะไม่อ่านรูปแบบการโจมตีของมันเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่เราจะร่วงได้เหมือนกันนะครับถ้าลองมาเล่นดูคุณจะรู้เลยนะครับผมว่าบอสเกมนี้แต่ละ skill เนี่ยทำออกมาได้สร้างสรรค์มากๆแต่ไม่รู้ว่าหลังจากนี้นะครับ skill ของบอสมันจะซ้ำหรือเปล่าเพราะที่ผมเล่นมาเนี่ยก็เพิ่งเลเวล25 เท่านั้นนะครับแต่ผมคิดว่าเกมนี้เขาไม่น่าจะทำ skill บอสมาซ้ำนะครับเพราะบอสแต่ละตัวเนี่ยมันก็สู้สนุกจริงๆนั่นแหละครับนี่ก็จะเป็นความรู้สึกของผมที่ได้ลองเล่นเกมนี้มาจนถึงเลเวล25นะครับผมเชื่อว่าถ้าผมเล่นเกมนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็น่าจะเจอข้อดีแล้วก็เจอความสนุกของเกมนี้เพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆนั่นแหละครับผมก็จะพยายามเล่นเกมนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับจนกว่าจะถึง collab One Punch Man มานะเพราะผมก็เป็นหนึ่งคนที่ชอบอนิเมะเรื่อง One Punch Man มากๆแต่ก็ไม่รู้ว่าการ collab มันจะมาช้าหรือว่ามาไวถ้ามาช้ามากๆผมอาจจะไม่ได้เล่นเกมนี้ต่อไปแล้วก็ได้นั่นแหละครับเอาล่ะคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ